สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับกับผมเอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกซ้อม บทสูตรขวัญ นะ สูตรขวัญขึ้นปีใหม่ นะเป็นการต้อนรับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ก็ลองมาฟังดูนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสิสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอันติเรกเตโช ชัยตุภาวังชัยมังคลาชัยมหามงคลดลบันดาลให้ สุปชัยสุปโชคอันทุกโศกโรคร้ายมาลายสินบ่ให้มี เป็นดิถี ทางหาเป็นเวลาใดมาห่วมร่วมพลังในมือนี้ปีใหม่แล้วได้ทรงผล เพื่อทุกคนในมือนี้จัดใบสีได้ตอนรับหับเอาควันหมู่เจ้า ให้มาเข้าแม่นสู่พาม ขอเทวา องค์ไทยเทพไทยทุกหมู่เหล่าองค์ประจำหมู่เจ้าให้มาเต่าแม่นสงพร ทางผู้ข้าขอรับต้อนด้วยของเครื่องบูชา มาร่วมกันเป็นสักกาแม่นถวาย ทุกองค์นั้นขอเทวันถึงฟ้าเทพนาคา ทุกสันสวงขอให้ล่วงจากฟ้ามาพิยาสินาน มาประทานพรให้อวยชัยทุกหมู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มนุษย์คน มาสร้างกุศลผู้คนนั้นบารมีให้ย่อยิ่งขอความปรารถนาให้เป็นจริงอย่าประวิงนี่นั่นวันนี้ให้ซอยเสริม ให้มาเติมสาถอนยามกินนอนให้สมซื่นมีแต่ยิ้มรารื่นคืนวันนั้นให้ผ่องใส ความบ่ดีให้ทิ้งไว้กับปีเก่าอย่านำผ้าอันโรคาโพยภัยครอกเข็นลำเข็นนั้นสารพันทุกร้อนตอนทำงานการทุกอย่างอย่าได้เหลืออยู่ข้างให้วางไว้อย่าสิมา ให้พลากุศลโย บุญนำสู่ทุกหมู่เหล่าขอให้สุมหมู่เจ้าจงคืนเข้าแต่สิ่งดี ในดิถีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ดวงเศรษฐีจงเกิดก่อขอให้พ่อแม่เจ้าทุกคนนี้ได้ดังใจ ให้สดใสไปหน้าปีสิมาให้มีโชคโยกลักขาหน้าไม่แล้วคือดังแก้วหน่วยใส ให้มีใจตั้งมั่นรู้เท่าทันสติแกร่งมีกำลังแรงขึ้นสู่มือสิคือแท้ทุกคน ความกังวลอย่ามาเข้าจิตของเฮาอย่าไหววันสติรู้เท่าทันมันกระจบทอนั้นสรรสร้างตั้งแต่คุณ ให้ทำบุญอยู่เรื่อยๆสะสมอยู่เป็นนิจติดตามเจ้าอยู่ ต่อยต่อยสิคอยช่วยอยู่บ่วาง เสียเป็นทางให้เจ้า เดินไปได้เวินเวินสิพาเพลินอยู่บ่แล้วคนแซวห้องว่าแต่ดี ได้เวลาแล้วบัดนี้เลิกดีให้เจ้าโหโอเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำทำงานอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืนแท้แหล่มาแม่อย่าอยู่นาน ให้เจ้ากลับขึ้นบ้านมาสำราญกับพ่อแม่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าบ่แพ้คือของแท้ให้อุ่นใจ ขวัญเจ้าไปอยู่เขตคุ้มควงทางใด ให้เจ้ากลับมาไวยาสินานวันนี้ มายินดี สามือนี่กับน้องพี่ทั้งหลายคนหญิงชาย คนทั้งคนหญิงทั้งคนชายทุกคน มวลผอบมาถนอมกันไว้มีน้ำใจให้ถูกโม มาเอ็นดู ทุกกรรมมาทำสร้างแต่กุศล ผู้คนแตกจนจน บ่สาลาวนแนวบ่แมนมือนี้ดีใจแสน คนทั่วแดนทั่วลามาเรื่องรามวนยิน ได้บวยบินไปข้างหน้ากับเวลาในปีใหม่ ได้มีโชคมีชัย ให้สดใสสาบสาไปนาแม่นทุกคน ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ควันเอ๋ย ไปผู้เป็นเด็กน้อยก็ให้ใหญ่เป็นสาวสุขสะกาวสดใสใหญ่มาเพียงพร้อมให้ถนอมตัวเจ้าเราเรียนก็ให้ของได้สนองพ่อแม่เจ้าคือคำเว้าปรารถนา คนหนุ่มสาวกายาซาสุกุราภาเจ้าเสื่นทุกวันคืนให้เจ้าได้สดใสแท้แม่นดังกัน ได้สร้างสรรค์เด้อเท้า ทั้งผู้สาวคราวเจ้ามวลให้สมหวังล้วนล้วนทั้งใจแท้แม่นสุคน เป็นพ่อแม่ก็ให้ล้นกำไรลื่นทำแนวใดอย่าได้มีโพยภัยอย่างใด อย่ามาไกล ขอให้มีแนวใด เงินไหลเข้าเต็มไทย ผู้เฒ่าโถกก็ให้ได้แข็งแรงขึ้นแม่นสุวรรณ ขอให้สีสันเจ้าเยาไว้คือเก่าเจริญธรรมเถิดหมู่เจ้าให้คือเขาดังเดิม ให้เพิ่มเติมในมือนี้คือความสามัคคีทุกหมู่เหล่าประเพณี ดีดีตั้งแต่เขา จงมาเต่าแม่นทรงเสริมของเดิมเดิมสิมีค่าราคาผ้ายอยิงยาสิได้ลาทิมเด้อทานลาทานเอ่ย ฟังแล้วยิ้มเปยเปย ยิ้มเปยเปยตอนรับวันมงคลขอกุศลทั้งหลายเข้าสู่ชายหญิงนี้พรามสิมีพรให้อวยใจให้ทุกหมู่เปิดประตูรับตอนเอาขวัญนั้นเข้าสู่เคียง ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้าย ให้มาเต่ามาห่มทางขวัญนมขวัญข้างขวัญเอวบางท่องเกี่ยวทางขวัญเขียวและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้เจ้าว่าสามือนี้วันนี้ ว่ามาเย ขวัญเอ๋ย เออกันเจ้ากลับไปพุ้นทำงานเรือมองเก่าขอให้สุมหมู่เจ้าสุขีถอนแม่นดังกัน ให้สุขสันต์ทุกวันมือเป็นคนคือเจ้านายหากสมัครสมานตั้งแต่เจ้า เงินเดือนเขาแม่นบอดถอย ได้โบนัสเด้อบอนน้อยจะเรื่นรอยไปตามสวนให้เจ้ามวนอยู่เรื่อยเรื่อยอย่ามีเฉยเสื่อมถอย ผู้ใดค่อยโชคลาภโชคใหญ่ให้ไปหาสมอุราทุกคนอย่าสิจนเด้อท่านขอกราบกรานองค์ไทย เทวาได้มาช่วย ให้ ได้มาอวยชัยในมือนี้วันนี้แม่นถูกองค์ สมประสงค์ทุกกรรมทำพิธีบายสีหมู่ให้ เจ้าอยู่แสมซอยมีรอยยิ้มอยู่สุวรรณ ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย พุทโธเบิกธัมโมเบิกสังโฆเบิกขอเบิกเลิกเบิกใจเบิกความสิวิไล เบิกความสดใสแต่มือนี้วันนี้แก่ทุกคน บุญกุศลที่เคยสร้างจงมาเป็นหนทางยารารางได้เที่ยวใจ ให้ชีวิตก้าวไกลมีกำไรล้วนล้วนประมวลไว้แต่สิ่งดี ให้ได้ถือลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีในทุกงวดให้ เจ้ารวยปวดปวดไปนายาลาลง สมประสงค์หัวใจเจ้าทุกคนทุกฝ่ายทั้งเจ้านายพี่น้องผงเจ้าโคสู่คน ว่ามาเยอะ ยขวัญเอ้ย เออขันแม่นขวัญมาแล้วพรามสิเล่าแถมพรตาเดาต่อคาถามแบนดีเหลือหล่นขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรส่งให้พ้องเจ้าให้รับเอาเด้อ สิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชัยโย นิจจัง ขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแมนสุวรรณบ่มีเว้นอันแม่นคอเขียนให้ให้มีชัยเหนือถูกหมูให้ได้อยู่แซมซอยเย็นจอยโยสุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลังมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไผลแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพร่องขาดเขินคนสรรเสริญย่อยองย่อยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วคู่สู่คนเด้ออเนกเตโชชัยตุภาวังชัยมังคลังสุขังพลังก็ขาดเธอ สาธุ กับอันนี้แหละก็คือตัวอย่าง นะบทสู่ขวัญขึ้นปีใหม่หรือว่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง นะซึ่งบทนี้ก็อยู่ในชุดที่สี่นะ หรือว่าเล่มที่สี่ของคู่มือสู่ขวัญของกระผมนั่นเอง นะครับสนจิตสนใจนะครับอยากได้ชุดที่สี่ก็โทรเข้ามานะครับเด้อศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่งครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ